สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Industry Update นะครับผมสรุปข่าวสารในวงการอุตสาหกรรมวงการเกมและเทคโนโลยีประจำสัปดาห์นี้ครับผม ข่าวแรกนะครับทาง NVIDIA ครับซื้อ ARM นะครับผมบริษัทในประเทศอังกฤษ ผู้ซึ่งผลิตไมโครชิปนะฮะจาก SoftBank ในราคาประมาณ สี่หมื่น ล้านเหรียญนะครับผมซึ่ง ARM เนี่ยก็ทำชิปนะครับผมให้กับเครื่องมือหลายประเภทนะครับรวมไปถึง iPhone แล้วก็โทรศัพท์มือถือ Android หลายยี่ห้อนะครับซึ่งถึงแม้ว่าการซื้อขายจะยังไม่ได้ถูกอนุมัตินะครับแต่ว่าคนใกล้ชิดกับทางรัฐบาลอังกฤษก็ได้ลือว่าทางรัฐบาลจะไม่มีการปิดกั้นการซื้อขายครั้งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะทางผู้ก่อตั้ง ARM สองคนนะครับผมก็คือ Herman Krause แล้วก็ Tudor Brown นะครับได้ออกมาแสดงความกังวลถึงการถูกซื้อโดยบริษัทอเมริกันนะครับซึ่งก็มีความเสี่ยงต่ออิสรภาพของบริษัทนะครับและอาจจะทำให้บริษัทเนี่ยตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนได้ในอนาคตครับ
Welcome to the club.
ข่าวต่อมานะครับผมทาง Facebook ครับได้ออกมาเปิด
It's streamlined, light, and the new soft touch strap is easier than ever to slip on and off.
ตัวชุดวี อาร์ใหม่นะ ครับในชื่อ Oculus Quest ทู ครับ โดย Oculus Quest ทู นะครับผมก็ มีสเปคที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อน
There's six gigabytes of RAM and a new blazing fast Qualcomm Snapdragon X R two platform.
มาก ๆ เลยนะครับผมโดยมี โปรเซสเซอร์ นะครับเป็น Qualcomm นะครับผม Snapdragon เอ็กซ์
And all this power and speed is going to an almost four K display.
อาร์ ทู นะครับ RAM หกกิกะ ไบต์นะครับพิกเซลมากกว่า Quest หนึ่ง
That's more pixels to experience the wonders of the world in all their breathtaking glory and make the stars of the curious tale of the stolen pets cuter and fluffier than anything digital ought to be.
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ มี Resolution นะครับ ผมอยู่ที่ประมาณสอง เคนะครับต่อ ข้างดวงตานะครับผมระบบ เสียงสาม มิติ มี controller แบบใหม่นะครับ แล้วก็มี built-in ตัว
And since games get bigger as they get better,
ที่จัดเก็บนะครับผม สองร้อย ห้าสิบหกกิกะไบต์นะ
you can get Quest two with two hundred fifty-six gigabytes of storage built in.
ครับเป็นตัวเลือกราคานะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ
three D positional audio adds another layer of realism, adapting as you move.
ซึ่งถูก กว่า Quest แรกนะครับซึ่งมีราคาอยู่ ที่สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ โดยวางจำหน่ายแล้วนะครับที่เว็บของ Oculus นะครับผม
Controllers are our best yet,
แล้วก็จะมี การเริ่มส่งของวันที่
updated with new ergonomics for an even more comfortable
สิบสามตุลาคมนี้ครับ ข่าวต่อมานะครับผมมีข่าวลือว่าทาง Microsoft นะครับสนใจที่จะซื้อ Bungie นะครับทีมงานผู้สร้างเกม Destiny แล้วก็ Destiny ทู นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการกลับบ้านนะครับผมของทาง Bungie นะครับผมซึ่งก็อดีตนะครับเป็นผู้สร้างเกมในซีรีส์ Halo นะครับตั้งแต่ Halo ภาคแรกมาเลยนะครับผม สอง แล้วก็ภาค สาม ด้วยนะครับ โดยตอนนี้ทาง Bungie ก็ได้มีการตอบ Twitter นะครับว่าไม่จริงนะครับผมแต่ก็ตอบเป็นกว้างๆครับไม่ได้ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงนะครับอย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าข่าวนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะ Microsoft ก็ยังบอกว่ายังมีความสนใจนะครับที่จะซื้อสตูดิโอเพิ่มเติมนะครับผมรวมถึงเนื่องจากยังมีปัญหานะครับในการพัฒนา Halo Infinite นะครับก็อาจจะต้องการทีมงานนะครับที่เข้ามาดูแลซะหน่อยนะครับถ้าสำเร็จก็จะเป็นการได้ทีมงานผู้สร้างดั้งเดิมนะครับมาช่วยในเหลือในตรงนี้ได้นะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นเรื่องของ Nintendo Switch นะครับผมซึ่งก็ได้ทำลายสถิติกันอีกแล้วนะครับผมโดยอเมริกานะครับได้ใช้เงินไปกว่า สามพันสามร้อย ล้านเหรียญนะครับผมสำหรับการซื้อเกมในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเกมของทาง Nintendo นั่นเองนะครับซึ่ง Nintendo Switch นะครับผมก็ได้สร้างสถิตินะครับผมเป็นฮาร์ดแวร์นะครับผมที่ขายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับมูลค่าการขายเนี่ยแซง Nintendo Wii นะครับในเดือนสิงหาคมปี สองพันแปด นะครับซึ่งเป็นสถิติเก่ายอดขายของเดือนสิงหาคมนะครับมีจำนวน Switch ที่ขายในเดือนสิงหาคมนะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมากกว่าเท่าตัวจากเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ สิบ ใน ยี่สิบ เกมขายดีในเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นของทางด้าน Nintendo Switch นั่นเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่าง IKEA นะครับแล้วก็ ASUS นะครับซึ่งก็ร่วมมือกันทำเฟอร์นิเจอร์ครับสำหรับเกมเมอร์นะครับโดยการร่วมมือกับ อาร์ โอ จี ในครั้งนี้นะครับ IKEA นะครับก็หวังว่าจะผลิตเกมเมอร์เฟอร์นิเจอร์นะครับในราคาที่ถูกกว่าที่มีในท้องตลาดโดยคาดว่าจะมีอยู่ประมาณ สามสิบ ประเภท น่าจะมาในจีนก่อนในเดือน สอง ปีหน้านะครับผมแล้วก็เดือน สิบ ปีหน้านี้น่าจะวางตลาดในอเมริกาแล้วก็ที่อื่นครับ ข่าวต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของสารคดีกันบ้างนะครับผมโดยเป็นสารคดีที่มีชื่อว่า Console War นะครับจะฉายผ่านทางช่อง ซี บี เอส All Access นะครับผมที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ โดยสารคดีนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับหนังสือ Console War Saga Nintendo and the Battle That Defy a Generation นะครับ โดยผู้เขียนนะครับ Blake J. Harris นะครับผม โดยเจ้าตัวก็จะเป็นผู้กำกับด้วยนั่นเองนะครับสำหรับสารคดีนี้นะฮะใครที่สนใจก็รอติดตามกันได้เลยครับ ข่าวต่อมานะครับผมมีรายงานว่าข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานแล้วก็เกมเมอร์กว่า หนึ่งแสน คนนะครับถูกเปิดเผยนานเกิน หนึ่ง เดือนนะครับผมโดยหลุดมาจากทาง Razer ครับโดยมีนักวิเคราะห์นะครับผมวโลดิเมียร์ ดีอันเชนโกนะครับผมพบว่าข้อมูลลูกค้าบนเว็บ Razer นั้นกลายเป็น Public นะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมเนื่องจากการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผิดนะครับซึ่งข้อมูลส่วนตัวก็มีหลายอย่างนะครับผมตั้งแต่ชื่ออีเมลที่อยู่นะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับแต่ก็โชคดีที่ว่าไม่มีข้อมูลบัตรเครดิตนะครับแต่ถึงจะไม่มีข้อมูลบัตรนะครับแต่การที่โดนเปิดเผยอีเมลนะครับก็เป็นความเสี่ยงนะครับจากการที่อาจจะโดน phishing ได้นะครับผมโดยใครที่ใช้เว็บ Razer ในช่วงที่ผ่านมาก็ควรจะระวังกันไว้นะครับไปเปลี่ยน password เปลี่ยนอีเมลอะไรกันให้ดีนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมมีข่าวว่าทาง Sony นะฮะจะได้เพิ่มกำลังการผลิตของเครื่องเกมของตนไปไม่นานนี้นะครับแต่ว่ามีข่าวลือออกมาว่า Sony จะตัดจำนวนผลิต พี เอส ไฟว์ นะครับผมลงถึง สี่ ล้านเครื่องในปีนี้ครับโดยตอนแรกตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ สิบห้า ล้านเครื่องนะครับจะลดลงมาเหลือที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านเครื่องนะครับผมซึ่งทาง Sony นะครับได้รีบออกมายืนยันว่าเป็นข่าวเท็จนะครับทางบริษัทยังไม่ได้ทำการลดจำนวนการผลิตใดๆนะครับโดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทาง Sony ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงราคา พี เอส ไฟว์ นะครับผมซึ่งก็มีราคาเท่ากับ Xbox Series X นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะครับในรุ่นธรรมดา ส่วน พี เอส ไฟว์ Digital Only นะครับผมมีราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับก็สูงกว่า Xbox Series S นะครับผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าทาง Series S นะครับผมเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพต่ำกว่านะครับในขณะที่ พี เอส ไฟว์ ทั้งสองรุ่นเนี่ยต่างกันที่แค่มีแผ่นหรือว่าไม่มีแผ่น Blu-ray เท่านั้นเองนะครับทั้งสองรุ่นจะมาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับในที่สหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็แคนาดานะครับผมส่วนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนก็จะวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกนะครับ จบกันแล้วนะครับผมสำหรับ Erena Industry Update นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารกันแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Erena นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสัปดาห์หน้าครับสำหรับ Industry Update ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ